สวัสดีครับ
ภาษีปกติ
เอาคลิปนี้ก็มาดูรถดั้มครับอีกคัน นี่ครับช่างแก้วจะปล่อยเหมือนกันครับเห็นรถเราขายได้แล้ว แกก็อยากขายมั่งนะ โอ้โห
พูดดีพูดดีพูดเป็น
ช่างแก้วนี่ครับเอาจอดเทียบกันเลยฝาแฝดเลยครับ คันนี้ เตรียมส่งแล้วครับ ก็มาเช็คระบบอยู่ที่นี่นะร้านช่างแก้ว นี่เตรียมส่งนะครับ คันนี้ก็จะปล่อยนะครับช่างแก้วบอกปล่อยเลย เห็นคันนี้ออกแล้วก็
ภาษีดูภาษีถ่ายภาษีภาษี
จะปล่อยเหมือนกัน เอาเป็นยังไงคันนี้
ภาษี ภาษีปกติ
ปกติได้ขาดแล้ว
ขาดยังถึงเดือนหรอก64นั่นเมษาเนี่ย
ขาดเมษา64
ภาษีไม่ยากหรอก
อ๋อ ขายเท่าไหร่บอกราคาก่อน
150,000 150,000
เอาเร็วๆเอาจริงๆ
130,000
130,000 130,000เอานี่นะครับ130,000 บาท ประมาณ4 ตันนะครับ
น่าจะยกได้อยู่แต่เคยใส่แล้ว3
น่าจะ
ตันครึ่ง
ยกได้ครับนะ4 ตันน่าจะยกได้ครับคันนี้เพราะว่า เป็นปั๊มใหม่กระบอกใหม่นะ นี่ครับใหญ่กว่าของรถผมนะครับ นี่นะ อันนี้กระบอกครับ ใหญ่มาก มีปั๊มครับ ก็เป็นปั๊มไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
แนบ6ตัว
อ๋อมีเสริมแหนบให้แล้ว
เสริมแนบค้าง6ตัว จัดเต็มเลย
เสริมข้างละ6 แผ่นครับแหนบตรงนะ ถ้าสีสวยไม่มีผุ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ล้างนะ เครื่องดีครับไม่มีไอ มาดูเครื่อง
ใจลบอยู่
นี่ครับเครื่อง
ราคาขายซื้อใหม่
2L2 นะครับ หม้อลมเบรกชั้นครึ่งนะเบรกนิ่มกว่าปกติ 130,000นะครับคันนี้
แบตไหม
แบตใหม่ด้วยนะแบตเตอรี่ใหม่ สภาพเต็ม นี่ครับ สภาพเต็มนะ กันชนกระจังอยู่ครบนะครับ ข้างหน้าสวยเลย แต่สู้ของเราไม่ได้ครับของเราสวยกว่า <laughs> นี่ มาดูครับหัวก็ สีเดิมครับสภาพเดิมๆเลย นี่นะ มาดูภายในครับ ไม่ขึ้นไหมเนี่ยไม่
คืน
700,000อันนี้ไม่แท้เลยไหม
ไม่แท้
ไม่แท้ครับ
ไม่
752,000 กิโล เอาไม่แท้ๆเลยนะครับรถปีไหนช่าง
39
รถปี39อ๋อนี่ มีวัดรอบมี ไม่กิโลนะครับ
ทุกอย่างครบขึ้นได้หมดใช้ได้หมด แอร์ไม่เย็น
หน้าปัดใช้ได้หมดนะครับ ยกเว้นแอร์ไม่เย็น นี่ครับภายใน
แอร์มีแต่ไม่ได้ทำ แอร์ไม่เย็น
แอร์มีแต่ไม่เย็น เอาไปเช็คหน่อยก็น่าจะใช้ได้นะครับ
รถตัวอะไร
สำหรับระบบแอร์ ภายในก็ยังโอเคนะ อันนี้เขาไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับฝุ่นอาจจะเกาะหน่อย นี่ระบบดั้มนะครับ ก็จะเป็นรีโมทมาตรฐานเลย นี่ครับลงดั้ม
นิ่ม
โอ้นิ่มเลยครับ โอ้ถังน้ำมันยังใส่ไม่เสร็จนะเนี่ย ช่าง
เดี๋ยวจะต่อสาย
โอ้นิ่มเลยครับคันนี้ นี่ครับ ขึ้น นี่ครับขึ้นดั้มนะขึ้นดั้มก็กดสวิตช์ขึ้นนะครับ กดที่รีโมท แบบนี้เลย
อ๋อ
คัสซีสวยครับ ไม่มีผุไม่มีพอง สวยทั้งเส้นเลย นี่ครับอันนี้ปั๊ม ใหญ่ กระบอกใหญ่ครับ4 ตันขึ้นสบายๆมาดูกระบะนะครับ
บะผู้น้อย
สีก็ตามสภาพ แต่ว่าจะมีพื้นผุหน่อยนะครับคันนี้ นี่นะ อันนี้ก็มา ต่อรองเอานะครับ พื้นกระบะผุหน่อย รถใช้งานทุกวันนะครับ ได้ระดับเดิมเลยนะครับมองไม่รู้ว่าเป็นรถดำนะ เดี๋ยวดูเทียบกันเลยนะเอาของเราเทียบเลย เฟดเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยครับ เทียบให้ดู แต่คันนี้จะได้กระบะชิดหัวกว่านะเนี่ยตรงร่องนี้นะครับ จะชิดกว่า เนียนกว่าคันนู้นนิดหน่อย นะ แหนบเสริมให้ข้างละ6แผ่น นี่ครับ น่าจะเสริมแหนบบนด้วยนะครับแหนบโค้ง2แหนบล่าง4โอ้ยางสวยๆเลย สวย4เส้นเลยครับยาง นี่ โอ้นี่ปลายท่อครับ เดี๋ยวเขาจะไปทำเหมือนของเรานะครับ อันนี้มัน ติดแหนบเกินหรือเปล่า มันเบียดถังน้ำมัน ตัวถังก็ไม่ค่อยมีบุบนะ ตัวถังยังดีนะครับสภาพสมบูรณ์ เอาไปเก็บสีหน่อยก็สวยเลยครับคันนี้ เอาไปเก็บพื้นหน่อยเก็บสีหน่อย 130,000นะครับต่อรองได้ ใครที่สนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์ช่างแก้วโดยตรงเลย หรือว่าอยากจะมาดูมาลองด้วยตัวเองก็ รถจะอยู่ที่บ้านเมืองไผ่ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะอยู่แถวแถวบ้านหมูเห่านะครับ ก็ติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู นี่ครับ 130,000 บาทต่อรองเดี๋ยวภาษีก็จะต่อให้นะครับ พร้อมโอน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ